ใช้ Doge และ Shiba ซื้อรถหรูได้แล้ว สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk กับผม zacknowbody ครับผม ขอต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ รวมถึงต้อนรับน้องใหม่ทุกคนสู่วงการนี้ด้วยนะครับผม มาช้ามาเร็วฮะ ถือว่าใครมาก่อนเป็นรุ่นพี่ ใครมาหลังเป็นรุ่นน้องครับ อายุไม่เกี่ยวนะฮะในวงการเทคโนโลยีนะครับผมยังไงก็มาใหม่เรียนรู้เยอะๆครับ อย่าเพิ่งรีบเสี่ยงสูงมากๆนะครับ เข้ามาเรียนรู้เยอะๆก่อนนะ คุณจะไปเทรดจะไปลงทุนอะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะอย่าตามเข้าไปอย่างเดียวนะครับ มาวันนี้เรามาพูดถึง เหรียญมีมกันบ้างนะครับ แต่เป็นมีมที่ต้องบอกว่าฮอตฮิตไปทั่วโลกครับ กับ 2 เหรียญดังฮะ Dogecoin กับ Shiba นั่นเองครับ เหรียญมีมขวัญใจนักลงทุนครับ Dogecoin Shiba Inu ครับ สามารถนำมาใช้ซื้อรถหรูอย่าง Porsche ได้แล้วนะครับ บางคนอ่านว่า Porsche และบางคนอ่าน Porsche นะ ก็แล้วแต่นะครับ แต่เราจะแบบอ่านแบบ อะไรฝรั่งเศสหรือเปล่า <laughs> นะ Porsche นะครับ Porsche Towson นะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ตัวแทนจำหน่ายของ Porsche ครับ เพียงแห่งเดียวในเมืองบัลติมอร์ครับ ได้ประกาศให้ความร่วมมือกับผู้ให้บริการชำระคริปโตครับ อย่างแอปพลิเคชัน BitPay ครับ เพื่อรองรับการชำระเงินด้วยคริปโตนั่นเองนะครับ Porsche Towson ครับผม ซึ่งจำหน่ายรถยนต์ Porsche นะครับ ทั้งมือ 1 และมือ 2 ครับ ตอนนี้ได้ยอมรับเหรียญ Dogecoin แล้วก็ Shiba Inu นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งเหรียญทั้งสองนั้นเนี่ยเป็นเหรียญมีมที่ได้รับความนิยมสูงสุดตลอดกาลครับ ภายในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับ นอกเหนือจากเหรียญคริปโตเบอร์หนึ่งอย่าง บิตคอยน์นะครับผม เป็นที่สังเกตครับว่าเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับแอปพลิเคชัน BitPay ครับได้ดำเนินธุรกรรมการชำระเงินทั้งหมดนะครับไปจำนวน 76,583 รายการครับผม แล้วก็โดยส่วนใหญ่คือธุรกรรม Bitcoin มากกว่าครึ่งนะครับหนึ่งของธุรกรรมทั้งหมดในบริษัทครับ ย้อนกลับไปในปี 2013 นะครับ ครอบครัวหนึ่งในเมืองออสตินครับได้กลายเป็นข่าวใหญ่ครับ หลังจากที่ขายรถ Porsche Cayman S ปี 2007 ของพวกเขาครับ ในราคา 300 Bitcoin ครับผม ก็คือ 12.4 ล้านเหรียญครับ ในตอนนี้นะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์หลายแห่งทั่วโลกครับ ได้เกิดแนวคิดในการนำเอาสกุลเงินดิจิทัลครับมาใช้ เป็นช่องทางในการชำระเงินนะครับผม แล้วก็เมื่อต้นเดือนเมษายนนี้นี่เองนะครับ Dutton Garage นะครับหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ที่แปลกใหม่ แล้วก็ หายากนะชั้นนำของโลกนะฮะได้ยอมรับเหรียญคริปโตอื่นๆนะฮะไปถึง 30 เหรียญด้วยกันนะครับ โดยได้ร่วมมือกับแพลตฟอร์มเทรดคริปโต CoinSpot นะครับของประเทศออสเตรเลียครับผม และในปีที่แล้วนะ Porsche ยังได้เข้าร่วมตลาด NFT นะและยังได้เปิดตัวนะครับ Fanzone นะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับการซื้อขาย NFT อีกด้วยนะครับตอนนี้แบรนด์ใหญ่อย่าง Porsche นะโดดเข้ามาในวงการ Cryptocurrency แล้วนะครับไม่แค่นั้นนะยังมีเรื่องของ NFT อีกนะครับยังไงเราต้องใส่ใจแล้วนะเรื่องพวกนี้นะฮะเพราะเราเห็นแล้วนะครับว่าหลุยส์วิกตองเองก็เข้ามาแล้วนะมีเกมด้วยนะครับ กุชชี่นะโอ้มากันเยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของการรับชำระโดยเหรียญคริปโตแล้วมันเป็นเรื่องของ Metaverse เป็นเรื่องของโลกเสมือนเป็นเรื่องของ NFT แล้วครับฉะนั้น เราเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยนะครับเราเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเทคโนโลยีของโลกเราจำเป็นต้องศึกษาเอาไว้ครับถึงแม้ว่าคุณอาจจะใช้ไม่ใช้มันก็ตาม ไม่ใช้วันนี้วันหน้าก็อาจจะได้ใช้นะครับไม่ได้สนใจมากที่สุดแต่ก็รู้ไว้ย่อมดีกว่าไม่รู้นะครับผมยังไงก็ติดตามมันเอาไว้เนาะนะครับแล้วก็ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับแบ่งปันความรู้ให้กันละกันครับส่งต่อความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับได้ดูไปด้วยกันนะฮะขอบคุณที่คุณติดตาม Cryptotalk นะครับในทุกๆวันเลยนะครับเราเจอกันแบบนี้ทุกวัน 8 โมงเช้านะครับมีข่าวสารอัปเดตใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับคุณสามารถ support ช่องนี้ได้ครับด้วยการเติมค่าชานมไข่มุกครับเติมพลังให้กับผมนะฮะผ่าน 3 ช่องทางครับมีทั้ง True Money Wallet นะครับ KBank แล้วก็ Cryptocurrency ก็จะเป็น USDT กับ BUSD นะฮะเลื่อนลงไปใต้คลิปครับจะมี Wallet Address ไว้ให้แล้วนะ Copy ไปใช้ได้เลยนะครับผมคุณสามารถติดตามนะฮะทุกคลิปใหม่ๆนะอัปเดตใหม่ๆทุกๆวันเลยจากช่อง zacknowbody ได้นะฮะเพียงแค่คุณกด Subscribe กดกระดิ่งครับกด 1 ครั้งพอกดปุ๊บครั้งเดียวไม่ต้องกดซ้ำไม่ต้องกดย้ำนะครับหลังจากนั้นเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะมี notification มาเตือนคุณเสมอให้คุณสามารถดูได้ก่อนใครนะครับยังไงขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ 8 โมงเช้าครับสวัสดีครับ